เออเคยสงสัยไหมคะว่าคำสอนเรื่องเงินที่เราได้ยินได้ฟังจากที่บ้านมาตั้งแต่เด็กๆนะคะพอมาถึงวันนี้อืมมันยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาลองดูกันเรื่องความคิดความเชื่อ หรือแบบว่าคำแนะนำด้านการเงินที่อาจจะส่งต่อกันมาในครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นเลย ซึ่งเอาเข้าจริงนะคะ บางเรื่องอาจจะไม่ค่อยเข้ากับยุคสมัยหรือสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ได้ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็จะมีทั้งมุมมองที่สืบทอดกันมา กับแนวคิดการเงินสมัยใหม่ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะช่วยกันวิเคราะห์ค่ะ ว่าความเชื่อเดิมๆเหล่านี้เนี่ยมันมีจุดไหนที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงในโลกการเงินยุคนี้บ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือคำสอนเหล่านี้นะครับไม่ได้ผิดนะ เพียงแต่มันอาจจะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ แล้วก็บริบทของคนรุ่นก่อน ซึ่งในยุคนั้นๆเอ่อวิธีคิดแบบนั้นอาจจะถูกต้องหรือดีที่สุดแล้วจริง ๆ ก็ได้